สวัสดีค่ะ สาวภูไทออนทัวร์ พาทัวร์ พาทัวร์นาหนองมะลาว
เรียกบ้านอะไรแม่
นาอะไรไม่รู้อ่ะเขาเรียกนาหนองมะลาวนะคะ นาแม่ นาพ่อกับแม่พามาดูข้าว อันนี้สวน ยูคาลิปตัสมาดูข้าวนะคะ เหลือง เหลืองก็จะได้เกี่ยวแล้ว นี่
7 ไร่ทางเบิร์ดอยู่นี่
แม่บอก7 ไร่7 หรือ 8 ไร่
โอ้ตัวนี้ตัวนั้นไร่เจ็ดไร่
ก็จะได้เกี่ยวแล้ว เกี่ยวได้แล้วมั้งนี่ดึงละ
เกี่ยวแล้วพ่อเอา
รอรถเกี่ยวมาเกี่ยวนะคะ ไปถึงนู่นเลยนู่นน่ะสุดหูสุดตานู่นน่ะ
รอรถ ไม่ได้ไปได้ไม่ได้ย่างไปพุ่นนะย่างไปแล้วแม่ย่างไปเบิ่งดอนพูดสิมันงามอยู่เข้ามงนี่มันมงามปานใดนี่
ไปเบิ่งเพื่อ <laughs> การย่างฮอดสื่อฮอดต้นน่ะนะบอก
โพนต้นไม้พุ่นนะ
ผู้
ต้นไม้นี่โพนนี่
อันพุ้นดิ
ของเขานะ
โอ้ถึงนี่ต้นไม้อันนี้
แค่เดียวนี่แค่รักวัวนั่นนะ
โอ้ลักหัวนี่
ยาวให้
เนี่ยตัวนี้นะย่าไปพุ้นแล้วก็ฮอดนั้น
โอ้โตพุ่นนะโพนโพนพุ่นนะ คือป้ามันเป็นป้าตัวนั้นนะผู้ไล่นึงตัวป้านะ ยาวขึ้นไป
แต่ฝั่งนี้ของคนอื่นนะคะเขาเกี่ยวหมดแล้ว ของคนอื่นเกี่ยวหมดแล้วเหลือของเรา ลองปล่อยดิ
โอ้โหลง
ปล่อยเอานี่มันง่าละติดมัน ง่าละติดมัน
ถ้ามาเว้นยังว่าย่างไปเบิ่งป้านี่มาค่ำคนนี้ไปเบิ่ง
มันบ่งามปีนี้มันคือปีก่อนนั้นเขาไม่งามมันเป็นหญ้า
อันนี้แม่บอกข้าวไม่ค่อยสวยนะคะ ปีนี้ มีแต่หญ้าหญ้าจริงนะ เวลาเกี่ยวมันก็ได้แต่หญ้านี่แล้ว
เออก็ปนเดี๋ยวไปแล้วมือปัดออกไปเฮือนพุ่นนะ
ข้าวปนไปกับหญ้าเพราะหญ้าขึ้นสวยกว่าข้าวอีก
ปนไปกับหญ้า
บรรยากาศยามเย็น ชมทุ่งนาหนองมะลาว สาวภูไทออนทัวร์
มากกันนั่นบ่นะมากกันจะนางบ่นะเฮ้ย เออตัวนี้สวนลูกค้าหรือมัน
ตรงไหนที่โดนขโมยตัดนะ
ในเสื้อกกไม้อันว่า
มันขึ้นแล้วตัวเขาตัดตรงที่เขาเข้ามาโหตรงโน้น ไม้อันนี้ละไม้อันนี้ละเขาตัดนี่ไม้
ก็มันไกลเนาะ
ไม้สักนี่
ใครจะไปเห็น
เขาตัดหมดเลยแถวด้านที่ทางเราเข้ามา
คนแถวนี้น่าจะ
อันนั้นดีทิ้งพือ
เหลือไว้เหลือไว้ตรงนี้
บ้านเฮา
ตรงนั้นมันไม้
ของเขาบอกฟังนะ
ไม้มันอันนี้มันไม้ไม่สวย
สวนยูคา
เพราะมันต้องขนอะไรมันต้องรู้เรื่อง
เขาตัดตรงโน้นตรงที่เราเข้ามาโน้น ด้านโน้น แต่ก่อนแม่มาถางเนี่ยปีนี้แม่ไม่ได้ถางเนี่ยมันรกแล้วนี่
อ๋อ
รกถาง
โอ้โหตัดหญ้าหมดสวนเนี่ยนะ <laughs>
มาถางหลายวันเลยถางทางโน้นผมทำยังไม่เสร็จอยู่ในทางโน้นทางพวก
โอ้
ทำมาถางนะ
มาเข้าหน้ามาทางสวนนะ เปิดเพลง
เปิดเพลงดังลั่นเนี่ย
เหนื่อยแล้วก็จิบเบียร์
ไป
สวัสดีค่ะ
ครับ
รู้แล้วเดินเจอแล้ว
ไป
กลับออกมา
สวัสดีค่ะ ไปค่ะ
อ้าว
กลับกันแล้ว
มาดูก็เหมือนมาดูแล้วก็กลับ
แค่มาดู
มาดู
เชื่อมาดูเห็นแล้ว
เห็นแล้วกลับ
อยู่ดีๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเลยนั่งเฉยๆอยู่เฉยๆนะ
จะโดดเปล่า
นั่งดีๆเลย นั่งดีๆเลย
นั่งไหนล่ะตัวมันใหญ่
มันนั่งไม่ได้บอก
นั่งลงดีเลยลูกเดี๋ยวตกนะ
นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงเยอะเออนั่งเฉยๆ
เอ อ นั่งดีไปนั่งนะ จะโดดได้เหยียบนะอู
นั่งดีๆนะ
เบาๆไปนะ เอาพ่อไปไหน
ดูข้างหน้า ดูพวกเราเข้ามานะเดี๋ยวมันโดดเนอะ
อ๋อดินทราย อูมันกลัวมา ไปค่ะกลับแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวต้องจับ ไปตัวเล็กเดี๋ยวล่วง